สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนปั๊มเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ครั้งละ 15 บาทกันนะโดยไม่ต้องเชิญเพื่อนนะ นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะสามารถทำได้จริงไหมนะครับโดยไม่ต้องเชิญเพื่อนนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่ ทรูมันนี่ Wallet ได้เลยนะแอป ทรูมันนี่ Wallet นั่นแหละนะ เลือกมาที่สิทธิพิเศษนะครับเลือกมาที่สิทธิพิเศษของเรานะกดคลิกเข้าไปได้เลยนะ สำหรับตรงนี้นะครับใครที่ทำตามผมนะครับก็จะเจอนะ ยกเว้นแต่สิทธิ์ในแต่ละ ID หมดไปแล้วนะทุกคนก็ต้องมารอดูแล้วกันเผื่อใครมีเหมือนผมนะกดมาที่ตรงนี้ได้เลยนะ โปรโมชั่นสำหรับคุณนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะ ใช่ไหมได้ไหมไม่น่าได้นะ เดี๋ยวตรงนี้ไหมเดี๋ยวมาดูหน่อยกดคลิกที่คูปองนะ นี่ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่ คูปองนะไม่ใช่ตรงนี้นะตรงนี้ไม่ใช่นะนี่ตรงนี้นะต้องขออภัยด้วยนะครับคำว่าคูปองของเรานะกดคลิกเข้าไปได้เลยนะ จะเจอคำว่าโค้ดเติมเกมนะทุกคนดิวส่วนลดบัตรเติมเงินเติมเกมนั่นเองกดคลิกเข้าไปได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะสามารถทำได้ไหมนะทุกคนรับเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้อยู่หรือเปล่านั่นเอง หลังจากนั้นนะครับจะมีให้เพื่อนๆนะครับเลือกตรงนี้อยู่นะนี่คำว่าตอบได้เงินนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะเฮ้ยนี่ทุกคนหวานเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบเลยนะนี่ก็จะได้รับอยู่ที่15 บาทนะทุกคน15 บาทถ้าผมได้หมดนี่ก็คือได้ประมาณ45 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนนะว่าเราจะสามารถทำได้ไหมกดคลิกเข้าไปได้เลยนะมันอาจจะไม่สามารถทำได้ก็ได้นะเดี๋ยวกดคลิกรับสิทธิ์ไปก่อนนะ เดี๋ยวมาดูหน่อยละกันนะครับว่าเราจะสามารถทำได้ไหมกดคลิกยินดีนะครับ มีตัวอื่นไหม กดคลิกต่อไปได้เลยนะครับมาดูว่า เราจะสามารถทำได้ไหมนะครับเมื่อตอบแบบสอบถามระบบจะทำการส่งเพื่อดำเนินการ 3-5 วันนั่นเองนะครับหากเราไม่ผ่านนะจะถูกคัดเลือกไม่ได้รับอะไรเลยแสดงว่ากฎนี้ก็คือถ้าเราได้นี่ก็คือจะได้อยู่ที่15 บาทนะแต่ถ้าหากเราไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนก็จะได้อยู่ที่0 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถรับได้ไหมเราใส่เพศไปได้เลยนะครับก็จะเป็นการทำแบบสอบถามนะ ใส่อายุเข้าไปนะครับเราก็ใส่อยู่ที่เท่าไหร่ผมใส่มั่วๆเลยนะทุกคน เอาเป็นอะไรอ่ะทุกคน ใส่ไปก่อนนะครับตอนนี้เราใส่มั่วๆได้ไหม เนื่องจากคุณไม่ผ่านการคัดเลือกการตอบแบบสอบถามคุณจะไม่ได้รับเงินเลยอะไรเนี่ยทุกคน เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เหลืออีก2แบบสอบถามนะทุกคนโอ้โห ผมคิดว่าผมจะได้เงินอยู่ที่15 บาทแล้วนะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะทุกคนเหลืออีกแบบ2แบบสอบถามนะ เหลืออีก2แบบสอบถามนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะเป็นผู้โชคดีไหมนะครับกดคลิกรับสิทธิ์ได้เลยนะผมนี่ต้องเป็นผู้รับสิทธิ์ให้ได้เลยนะทุกคน กดคลิกต่อไปได้เลยนะ ตรงนี้นะครับก็ จะและมีรายได้ 50,000 บาทขึ้นไปนะทุกคนตรงนี้ น่าจะเป็นคำใบ้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะผมใส่มั่วๆไปเลยใส่เพศชายไปก่อนนะ อายุเท่าไหร่25เหมือนเดิมแล้วกันนะ อันนี้ผมก็ใส่มั่วเหมือนกันแหละ อ๋ออะไรอ่ะทุกคน แต่งงานแล้วกันเอามาดูนะแต่งงาน 50,000 บาทขึ้นไป50,000 บาทขึ้นไปนะ เท่าไหร่วะทุกคน ถึงไหม ปวดเลือกที่อยู่อาศัย ใส่ตรงไหนดี จากคำใบ้นะจากคำใบ้ของผมนะผมก็เอาอะไรดีอะทุกคน กระบี่ ชลบุรีแล้วกันนะ อันนี้ผมไม่รู้นะว่า มากดคลิกตกลงไปนะมาดูว่าผมจะเป็น โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำทุกคน เนื่องจากไม่ผ่านการคัดเลือกแล้วทุกคน เหลืออีกเท่าไหร่ เหลืออีกหนึ่งแบบสอบถามน่าจะเป็นอีกหนึ่งแบบสอบถามสุดท้ายแล้วแหละนะท่านคิดว่าเรามีโอกาสได้ไหมนะทุกคน <laughs> ผมก็ไม่คาดหวังอะไรนะทุกคนเดี๋ยวมาดูหน่อยแล้วกันนะว่า แบบสอบถามของเราเดี๋ยวเอาทำไมรับไม่ได้วะ เอา ทำไมผมกดรับสิทธิ์ไม่ได้อะทุกคน เกิดอะไรขึ้นเนี่ยหรือสิทธิ์ของผมนี่หมดไปแล้วนะ หรือเปล่านะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ มาแล้วนะทุกคนมาแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าเราจะสามารถรับได้ไหมซึ่งคลิปนี้นะเป็นคลิปที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะ เพราะบางครั้งนะทุกคนเราเคยได้สูงสุดนี่ได้มา1 บาท หลังจากที่เราใส่ไปสักพักนะทุกคนเดี๋ยวมาดูหน่อยแล้วกันนะครับว่าเราจะมีโอกาสรับได้เงินไหม ซึ่งมีโอกาสนะครับซึ่งมีโอกาสนะอ่านจากโจทย์ดูแล้วผมใส่จากโจทย์นะ ใส่จากโจทย์เอาอะไรดีอะทุกคนกรุงเทพใส่กรุงเทพไปได้เลยนะ ที่อยู่อาศัยอันนี้ผมไม่รู้นะมั่วไปเลยนะ โคตรมั่วแต่ละครั้ง มาลุ้นเฮ้ยอะไรเนี่ย ผมต้องกรอกอะไรใช่ไหมเนี่ยร้านที่1ร้านที่2กดคลิกข้ามไปเลยนะ คลิกข้ามได้ไหม ใส่มั่วๆอ่ะนะหน่วยแล้วกัน <laughs> ผมใส่มั่วเลยนะทุกคน เดี๋ยวมาดูหน่อยแล้วกันนะครับว่าอ้าวเดี๋ยว ทำไมยังไม่ได้อ่ะ อ้าวยำแซบแล้วกันนะ อันนี้ค่อนข้างที่จะนานนะเรายังคิดว่าเรามีโอกาสนะทุกคน เราคิดว่ามีโอกาสที่จะสามารถรับได้อยู่นะครับ คิดว่านะผมก็เดาๆเหมือนกันนั่นแหละนะ โอ้โหเน็ตอะไรอย่างช้าเลย ได้ไหมโอ้ยอะไรเนี่ยไม่ผ่าน อ่ะก็เพื่อนๆนะครับใครที่อยากไปเล่นลองดูนะครับก็ลองไปเล่นดูได้แล้วกันนะลองไปเล่นดูได้นะถ้าใครไม่คาดหวังหรืออยากลองสุ่มๆดูนะก็ลองไปเล่นดูได้แล้วกันเสร็จตอนนี้ยังไม่หมดนะครับใครที่อยากทำแบบสอบถามแอป TrueMoney Wallet นะครับก็สามารถเอาไปทำได้นะรับเงินอยู่ที่15 บาทต่อการทำแบบสอบถามถ้าสามารถรับได้เจอกันคลิปหน้าใครได้เมนใต้คลิปหน่อยละกันว่าแอปนี้ ได้ไหมนะทุกคนใครที่ได้รับนะจากการทำแบบสอบถามครั้งนี้ก็เมนหน่อยละกันเจอกันคลิปหน้า EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ